สวัสดีค่ะ พบกับช่องนำโชคเนาะนะคะเนาะ ก็นานแล้วหลายเดือนเลยนะคะ ไม่ได้ลง YouTube นี่ วันนี้มาดูนะคะ ก่อนทำงานนะคะ ที่ปางของเราของนำโชคแล้วก็เพื่อนๆนะคะ นี่ก็จะอาบน้ำ นี่เป็นการอาบน้ำนะคะ อันนี้ อ่าพังงานะคะพังงา อาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำก่อนแล้วค่อยไปแต่งตัวนะคะ เพื่อจะทำงานนี่เดี๋ยวไปดูนำโชคอยู่ฝั่งโน้นนะคะ นี่แม่แม่คิดถึงนำโชคหรือเปล่าเนาะนะคะนำโชคบอก อันนี้นำโชคแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยรอแขกนะคะ แล้วก็กินหญ้ารอนะคะ นี่อยู่กับคุณยายทองจันทร์นะคะ อยู่ข้างหน้านี้ นี่เพื่อนๆนะคะนาเดียสีไพลปุกกี้ อยู่ข้างหน้านะคะแซนดี้นะคะใบเฟิร์น นี่ นี่พังงา นำโชคยังคิดถึงนะคะเนาะช่องนำโชคยังคิดถึงแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอ่าแม่ควันก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะเนาะ นี่เติมเน็ตแล้วก็ลงคลิปนะคะ อืม ยังคิดถึงแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมเลย คุณยายกินหญ้า บรรยากาศนะคะ ที่นี่ตอนนี้วันนี้ก็ดูแล้ว เย็นนะคะ มีลมด้วยนะคะ ลมพัดแรงมาก ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว อาบน้ำก่อนนะพังงาขัดสีชวีวันก่อน อืม อาบน้ำ โอ้ยเป่าน้ำด้วยนะคะพังงาอืม <laughs> เป่าเลยเป่าเลยนะคะ ดูนำโชคนำโชคก็จ้องนะจ้องหนุ่ม จ้องพังงาทำอะไรเนาะนะ แอบมอง นำโชคบอกว่าแอบมองแอบแอบมองหนุ่มๆนะคะ ตาเหลนะกินหญ้ากินหญ้าด้วยแต่ว่าตานี่เหลนะ เหลมองเขา ยังคงอ้วนกระปุกเหมือนเดิมนะคะผ่านไปเป็นเดือนก็ยังอ้วนเหมือนเดิมไม่ลดหุ่นนะคะนำโชคกินเยอะ